แม่ เจ้าคือหดผักเนี้ยตากแดด
มันแดดฮ้อนที่แรกก็ว่าสิบ่งดดอกมันงดกลางคืนแล้ว มันอันดินหน้าดินแห้งไว้
เอาต้นนี้เจ้าบ่ได้ดอกดอกบ่นี่ปล่อยเป็นหมาก
ปล่อยเป็นหมากอันแนวมัน
ดอกผักหอมเนี่ย ดอกผักหอมใหญ่เด้เนาะ
เออ ได้ต้นเดียวหั่นแหละเอามาต้นเดียวก็คืนจ้ะ
ต้นเดียวนี่มันแพร่เจ้าสิเอาส่ำใด มันอยู่นี่มันบ่แม่นน้อยๆเด้ขันแพร่ล่ะ
อืม
ดอกมันหลายโอ้ฮ้อนหลายพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งเอาลมก็บ่มี อันถ้าถ้าคุณแม่เพิ่นหดอันน้ำมื้อเช้านั้นบ่มีน้ำน้ำบ่ไหล น้ำเพิ่นปล่อยน้ำมื้อสวย น้ำมื้อแลงก็อยากหมดเด้เนาะแม่เนาะ
เออผู้ใดประมาณสี่ทุ่มผู้ใดมันเบิด
น้ำมื้อแลง
มันจังแห้งคนเศร้าใจผู้ใด
น้ำมื้อแลงมันหมดแล้วสบาย รอบบ่ายสี่บ่ายอันนี้ก็บ่อยากมีแล้วน้ำ วันนี้ก็ไปช่วงดึกๆบ่ ช่วงหนึ่ง
ช่วงสี่ทุ่ม
โอ้ฮ้อนหลายพี่น้องหมากม่วงก็ใหญ่ไว้เนาะ
อืมมันหล่นซื่อๆแล้วมันบ่หล่นแล้วพาต้นหัก
หมากใหญ่ไว้แล้วพี่น้อง ปีกายมันแตกตัว หมากมันแตกมันใหญ่หลายมันแตก โอ้บักฮุ่งตัวนี้มันเป็นอันมันถึกน้ำแล้วมันก็ยังเป็นหมากอยู่นี่
อืม
ซุมื้อตายหมดล่ะ เป็นดอกพร้อม
สองต้นนี่แหล้วเนี่ยนะมันถือน้ำตลอด
เจ้าหดตลอดวันนี้มันเลยเสีย เป็นหมากอีกนะ น้องตั้งไปใส่ซะ
เพิ่นไปในบ้านไปซื้อน้ำแข็ง
โอ้ ฮ้อนหลายกินน้ำแข็งเนาะ กินน้ำเย็น ฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนหลาย เบิ่งคุณแม่เพิ่นนั่น หดผักตากแดดจักหน่อย มันก็บ่ลวกเด้มันหั่นนั่นเนาะ
ถ้ามันเย็น
เบี้ยหุ่งเจ้าคือหลายแต่แม่
เออเอามาหว่านไว้นี่แหละ
เจ้าว่าบ่หุ่งหลาย เบี้ยหุ่งเราพี่น้อง
ยังเสี่ยวยายแบบฝนตกเลย ยายตอนยามฝนหนาว
สิ้นเดือนนี่ฝนจะตกบ่
จ้ากันยัง
สิ้นเดือนเมษา
ยังว่าเอาฝุ่นมาไว้นี่ ใส่บัดยายต้นมะฮุง
อืม โอ้ยพี่น้องฮ้อนหลาย ฮ้อนขนาดนี้ ว่าทายพี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยสิไปไสก็บ่ได้พี่น้องฮ้อนหลาย คุณแม่เพิ่นว่าสิพาไปเอาหน่อไม้ก็ โอ้ยมันไปได้บ่มันฮ้อนปาน
ที่เป็นลมค่าโกนเอาไหม
เออคันว่ามันคายแรงพุ่น ฮ้อนหลาย สายยางมาถึงบ่แม่
อืม
แสดงว่าน้ำแห้งนี่จะพุ่งไปได้
เออ
น้องตั้งบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อน้องตั้งเพิ่นไปซื้อน้ำแข็ง ถ่ายอันให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย ผู้ เอฟ ซี เพิ่นขึ้นฮอดเนาะ ขึ้นฮอดแม่ยาจันลา ถุงอันนี้ถุงอิหยังแม่น่ะ
นะ
เหลืองๆ
ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยขี้ควายนี่บ่
เออถุงขี้ควาย
อ๋อ
บัดหน้าฝนตกแล้วสิเอากุ้มหุงหยอกยาย
พี่น้อง โทรศัพท์กับมุมมับมุมมับแล้วมันอันนั้นมันฮ้อน
แป๊บเดียวนึงตั้งเบาว่าคันเฮาถ่าย
มันฮ้อนเด้
นอน
โทรศัพท์มันก็ ถือกน้ำมันนี่
นี่ถ้าถือดินนี่ถือถือดินแล้วนี่หันซื่นอยู่เลยบัด บ่งดบ่ได้
แต่ใส่อันขี้ควายแล้วมันเลยงามเนาะ
อืม
ผักสวนผักหน่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยปลูกก็ได้กินมากอยู่ดอก เอาไปยายเดินนั่นปลูกเดินอีกนั่นอีกเดินเฮาเสียหญ้าเป็น
อืม
สายยางมันหอดอยู่ พุ่นน่ะพี่น้องเลี้ยวไปแดดยุ่มยับยุ่มยับอยู่เด้ มันฮ้อนหลาย ต้นผักขมเราเราบ่ยอมตัดดอกมันสูงกี่ได้กี่ได้ขึ้นได้บ่
เอาในมัน
เออมันต้นหยังทันทัดไปนั่นสูงกี่ได้กี่ได้ขึ้นนำกัน
ต้นสมุนไพร
ต้นสมุนไพร ใส่ต้มไก่ต้มกานะพี่น้องใส่แกงปูแกงปลาใส่หยังก็แซ่บหมด เสียงรถน้องตั้งเอา บ่แม่น โอ้แดดฮ้อนคักพี่น้อง
โอ้ยสัวที่เป็นสิ่งซอยลาว
โอ้เพิ่นไปล้อมน้ำจับน้ำบ่
แม่นละบ้าหันตำเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ
คนใจดีเนาะคันแม่นเฮือนเจ้าของเนี่ยหันยาก เจ้าของบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินดอกที่หยังก็ได้
ครับพี่น้องพ่อเด่นมาถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะถ่ายคุณแม่จันลาหา เอฟ ซี เพิ่นถามหา อ้าวมันบ่าไปหลาย มื้อ เมื่อวานนี่ถ่ายน้องตั้งถ่ายให้ได้สองนาทีอัน เพิ่นถ่ายสี่นาทีห้านาทีล่ะแต่ว่ามันสะดุด เอ่อ มันติดแม่แม่
อืม
มันแดดร้อนหลาย พ่อเด่นเลยมาถ่ายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
พันธุ์เอเชีย
กันได้ อะ
พันธุ์เอเชียมีพันธุ์ฝรั่ง
โอ้ฮู้จักฮอดพันธุ์เอเชียพันธุ์ฝรั่งมันบ่
อืม
ใบมันบ่คือกันเนาะ
เพราะว่าเขาเอามาให้เอาพันธุ์มาให้
ใบหนึ่งใหญ่ใบหนึ่งน้อยบ่
อืม แต่ว่าเขาว่าอันนี้ดีมันสิเป็นดีคือมะกล้วย
เออ
เป็นดีเป็นดีลงมาเป็นง่วงเป็นง่วงลงมา
ลักไปใส่ต้มไก่เนาะ
อืมใบมันน่ะ
มันทันได้เป็นดอกมันก็ได้เป็นดอกไปต้นน้อยๆทั้งข้างเจ้า
เป็นแล้วนี่ซ้อมันนี่มันสิเป็นแต่ขี้ดินขึ้นไปนี่พันธุ์ฝรั่ง
เพิ่นปลูกสุเฮียนล่ะพี่น้องอยู่นี่หลายโพด ใส่ต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บเด้อเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
อืม ต้มกบต้ม
โอ้อันทางนี้ก็ผักเจ้างามตัวนี้จอน
อืม
บ่ฮู้เจ้ามาบ่งบ่นี่
เออ อันใด
ต้นบักหุ่งต้นบักหุ่งนี่
ปลูกค่ะแหละ
คือปลูกติดกันเนี่ย
ปลูกมันเป็นพุ่มเด้มะขัวพุ่มเด้
อ๋อ
มันบ่แม่นมะขัวค้าง
บักหุ่งเราไม่ต้องปลูกเรามาปลูกด้วยกันคันปลูกใหญ่กันมันคร้านหดเนาะ
อืม
มันอยู่ไกลกันมันเป็นหน้าฝน
มะขัวพุ่ม
อืม
มันก็แบบนี้
ครับพี่น้องพ่อเด่นก็ไว้ซ้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะพอกับคุณแม่ไหมเด้อพี่น้องเด้อกับพ่อเด่นไหม
เอาเอายายเอายายออกนี่มันเป็นหมากมันละมาพริกนี่เอายายออก
ฮะ โอ้เป็นหมากแล้วบ่พริกก็ได้ใส่เบิ่งพริกแล้วกันพี่น้อง
เสียบ อืม นี่เลย
โอ้คืองามจ้ะ
อืมเอายายออกมันก็งามใบนี่นี่จ้ะ
โอ้เท่าพริกงามบักเขือเทศเป็นหมากบ่ได้ตัวนั้น
เออ
เออได้กินหมดแล้ว
นี่เลยหน่วยซุกมันอยู่ทางที่
ได้กินไว้อยู่เดี๋ยวปลูกบ่พอเดือนเดือนโอ้สองเดือนเนาะ
บ่พอเดือนปลายเดือนยี่สิบกว่ามื้อยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่
เดือน เดือนปลายบ่ อืม
พอสองเดือน
ครับพี่น้องพ่อเด่นก็สิจบคลิปไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแดดฮ้อนโทรศัพท์ก็ฮ้อนคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
แดดแดดห่ม
เออลมหัวตะมาบาด สิปิดกัน เออลมมาพอดี เอาคุณแม่บ๊ายบาย บาย
จ้า